มาตึกแห่คือเก่าทั้งฟูบทั้งตึก คำเก็บเอาตอนที่ ป่ามันแห้งแล้วมันเลยมีคักครับพี่น้อง ค่อยก็เลยมาตึกแห่ลองเบิ้ง
ความรู้สึกมันต่างเด้
ตั้งเดียวครับ อันนึงมันแบบ เห็นโตเลยอันนี้ แบบเราต้องงมนะ พี่น้องว่าค่อยล่ะว่านแห่แตะอยู่บ่ ลองเบิ่งเนาะ โอ้ยยานติดยาได้เนาะ การว่านแห่ซื้อทอดมาจากบรรพบุรุษ
แต่
เป็นตาอยู่พี่น้อง
สวย สวยงามขนาด
ตาสวยงาม
งมอยู่ว่าบัดนี้ เอาลองหาเบิ่งเนาะ
เอาเลย ใช่ยินอยู่บ่
โอ้ตามอยู่ตัวนึง ไปละ ตามตัวเดียว อยู่6 กะโหลกเบิดบ่
คนละมุมมันละ มุมมุมมุม
อันนี้ก็มันละโฮมโตคืออันนั้นมันโฮมไปแคมป์หกโลก หกโลเครื่องได้มีแม่นหกโลคน
โอ้ยนะมันพูด
นั่นละมันละดอง
เอาวัน นี่เด้อ โอ้ออกละ
อายุนะปลาขาวล้าง ล้างล้างล้างอีกก็
สองเหรอครับ
ปลาขาวครับ
นี่พี่น้อง โอ้ ได้แรงได้ง่ายแล้ววันนี้เถอะ มีสูบเพิ่มมันแห้งนะเนาะเอาทำนี้ล่ะ
ไว้ปิดเครื่องเลยสะ ก็เดี๋ยวมือสิไป มันได้หลายเลยกัน เอาเพื่อต้องการปั่นพูดกะทักมาเด้อ ฟรี บานที่มา เออฟรีๆนี่ล่ะ เมื่อเลยท่านได้โผล่นะฟ้าวมา <laughs> อยู่ทุ่งนาเด้อเด้อทาอยู่ดิ
ตามนมอยู่นี่
หิมาหิมาถุงยางพร้อมเห็นไหม <laughs> ถุงเสื้อปลา ว้าวขึ้นไปหลายเลยนะ
ถุงแยง ถุงแยงหมูเคยบอก
ว่ามันหลายเอ็ดเสือพิษเสือทื่อเอาเนาะ
ธรรมดา ซื้อพุทธซื้อเพชรนี่แหละ
ปลาขาวปลาข้อปลาเซิมปลาสะแงง
โอ้เบิดครับได้สองตัว
สามสี่อย่าง สามสี่ปลาสามสี่อย่างสามสี่ชนิดนี่
พี่น้องว่าบาทนี้เราได้อยู่วะนี่มาเบิ่งเด้อ
ได้
หาวกับม่วน งมกับคัก
ได้ จ้ะ เมื่อวานหมอลำ มื้อนี้เป็นงานอันนี้สิ
โอ้ย
หาคนมาเลย ปิดได้หั่นน่ะ หมอลำจักคณะบ่
อยู่
เฮือนหมอมุ้ยบ่ เอาเอ็ดบุญ เขาเอ็ดบุญ
มองเก่าแล้ว
หมอลำซิ่ง
มองเก่าละ
มันน่ะ จักละมีผู้อยู่หน้าฮ้านบ่บุ เพราะว่าแดดฮ้อนเมื่อวาน
เก้า เก้า
แม่น มันคักกะดอแล้วหมอลำกะเงิน มันฮ้อน มันต้องกลางคืน
คืนนะ คืนนะ เด้อครับ มันเป็นเต้นเนี่ย คนเห็นแน่เนาะ โอ้น่ะ
ไปแล้ววะ
โอ้ จับปลาน้ำๆ ก็ได้บ่นี่ ฮิบเอาแหหื้นซะ เอามือไปจับเอาหั่น
โอ้ เอาเนาะ
โอ้ มา บ่ไปตึกแหเสียเวลาพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ไปเลยจับปั๊บเอาโลดน้ำๆ พุ้นน่ะ
หาตึกแหได้ตัวน้อยๆ เฮ้ย แต่เนาะ มูลมั่ง ไม่เท่าแล้วพี่น้อง นางคำวรศักดิ์ แต่งงานก็เลยมาใช้วรรณทองเนาะ เท่า
โอ้โห
โอ้ โอ้ จักนาทีละใครผ่าน
หก
โอ้ แปดครับ
อีมีเหิงนะประมาณจัก30 นาที แห้ง แน่นอน ที่ฮอดชั่วโมงตื้นลง น้ำขึ้นละแห้งละ เซ็ตโจรเลย
โอ้ไปละ นี่สู้ โอ้ใหญ่งอหมอเลย ไปแล้ว
เด้ได้อยู่ตัวหนึ่ง
โอ้ตัวนี้เนี่ย
ปลาขาว
ปลาขาวเลย
ปิ้งเนาะ
สู้แห่ให้เหรอ
ปิ้ง ตำบักหุ่งเนาะ
เพิ่มเราเป็นบาทแล้วมั้งแดง
มีเป็นเก็บเสือนะ มันเป็น ธรรมชาติของป่ายามนี้ เอาขนาดนั้นก็เป็น มานขนาดนั้นแห่คือ
โอ้น้องแห่
มีอัน เธอหน้าละเบิ่ง เส้นเครื่องเธอเด้อ
เส้นเครื่องเนาะ
ค่อยซื้อเอาดอก
เอามาไว้ใกล้
ค่อยตึกปลาซิวได้นะ
ครับ
อันแถวนาคูมันมีแต่เส้น7เส้น2เส้นนั่น
ครับ
เขาจะได้ที่ยิบเลยนะ น้อยกว่าเส้นเครื่องแห้งดี นี่นะ ซื้อมาไว้รถ มาตึกปลาซิวก็ได้เนาะ
ครับ
มันละมีบ่ส่วน มันก็ละมีอยู่หรือมั้ง เพราะว่าเจ้าผ่านร้านแห่มันหลาย
ครับ
หลักสิบรีบ อันนี้มัน ว้า มัน2 เส้นครึ่งผมบอก เพราะว่า3 เส้น หิม โซนนั้นให้มันฮอดหิมเลย ฮึบแจวเลยนะ เอาเยอะ เอาเยอะเลยวะ ฮะดิ หรือตีนคิดน้ำมือชื่อบ่ ตัวใหญ่ละ
เอา จาน เอาเลย โอ้
ไล่เฮาแห่ซะก่อน จับแล้วละยัดเสนอแห่ซะก่อน
ว่าตัวนี้
พี่ตัวนี้กับพี่เดี๋ยวม้นขึ้นมาพี่ล่ะ
น้อง
โอ้ย
หน้าตัวนี้ โอ้พี่น้องเอ้ย
ใหญ่กว่านี้ไม่ได้อีกละ
โอ้ได้ภาพสอง พี่น้อง
โอ้ ตัวนี้โอ้ยานฮอดโล โลป่ายกำเท่าเลยนะกำสามกำสี่พุ่นบัด
เออกลับ
วู้
โอ้พี่น้องโอ้
โอ้ โอเคเด้
ว้า สุดยอดเลย
ได้
ได้เลยพี่น้อง
จัก10อยู่เท่านั้นเนาะ รุ่น
น่ารัก
10จัก20หรือว่าเนาะ
ไปเลยดิพี่น้อง โอ้ย นี่ละพี่น้องขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อช่องโตโต้สโนแย้ม ทั้งใน YouTube ทาง Facebook ทั้งใน Instagram และก็ TikTok ครับขอบคุณครับ